ยาวไปแล้ว มันเปิด dance party ด้วยเหรอ เอ้าอู้ ทีเดียวสามตัว นี่ไงขอบคุณอ๋อ เฮ้ยมึงก็เกินไปไอ้สัตว์มึงก็เกินไป เอ้า เอ้าเฮียจะเป็นไอ้รถนะคะแค่อยู่หลังกูอะไอ้เฮียออกประตูไปแล้ว เฮียจะเป็นเล็กน้อยนะครับ คุณอาจจะไม่
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
โอ้โหด่าน เกิดไหนเนี่ย อ๋อเกิดให้พิธีตรงนี้ หักซ้ายเต็มกำลังพิธีเกิดจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ทันเหรอโปรโตไกด์ โอ้โหเฮ้ยโอ้กูว่าแล้ว มึงคิดว่ากูไม่เห็นจริงเหรอวะเกมฟ้ามาแต่แกคิดว่ากูไม่เห็นจริงเหรอไอ้แค่มันเนียนมากเลยเนาะ อ้าวไม่เปิดประตูนี้กูพังอ่ะ ไม่คุ้มเลยเฮียพูดตรงเกิดมุมเนี้ยก็เลยเกิดทุเรศมากอ่ะจริงๆพังนี้ก่อนยังได้เลยเฮียเพอไปพังกลางแบบอ่ะ แต่บ้านมันเป็นบ้านผีเกิดแต่บ้านเกมอยากพังไง ป๊อป โอ้ยเฮียบิงผิดไอ้สัตว์ อย่านะมึงใหญ่กูไปชิดตัวได้นะ มานี่ไอ้สัตว์กูบอกแล้วอย่าให้กูไปชิดตัวได้นะกูบีบคอนะเฮีย อะ อาโคปะวะ ทำไมเร็วจังเลยอะ เอ้ยทำไมมันบิงไม่ติดอ่ะมันไม่บิงไม่ติดบิงไม่ไปวะ เนี่ยผมบอกแล้วเว้ยใครบอกลาตีเล่นยากเนี่ยไอ้เล่นง่ายนะเห็นไหม ลาตีโกก็เฮียไรไอ้ฝัดมันมีจุกเด็กนี่แหละตัวดีเลยที่ทำให้ลาตีแพ้ ไม่ทัน มึงมานี่เหลือวันอาทิตย์ มึงมา ใกล้ได้พิธีเฮียเปิดไม่ได้ มันไม่มุดรูด้วยเหรอเออใครพังหุ่นกูอีกอะน่ะพวกมึงแลขยันเนาะไอสัตว์ โอ้โห ไปไหนแล้ววะ ฝั่งนี้แน่เลย เอ้า กูทำเซอร์หายเหรอโอ้ ปะตามอะไม่ทำเซอร์หายสักวันนี้ได้ไหมเนี่ยกูเนี่ย โหกูเจอยาธรรมชาติกูใหญ่คำมานะกูบอกเลยว่าซอยจุแซ่บ ธรรมชาติอ่ะ มานี่ไปไหนมึงอ่ะ ไปไหนมึงอ่ะมาปิดประตูให้กูมา เดี๋ยวในประตูบ้านนี้จังเลยอ่ะอ๋อ ถีบกู เอ้ามึงรู้ไหมว่าเจอราตีเขาห้ามเข้าตู้ <laughs> ไอ้ควายเอ้ย อะทีควิก นี่แหละกูอยากได้ประตูบานนี้มากๆด้วย เซ็ตกูเซ็ตไปรอก่อนผัดมานี่ โดดีโดดีโดดี โอ้ มึงจะโดดไม่โดดหาไอสัตว์กูถามมานะจะโดดไม่โดด ไม่โดดดีไม่โดดดี โอ้กระตุกกระตุกกระตุก สวดกันอยู่ตายตายถ้ามึงไอสัตว์เสียงกูหลงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อยเดินน้ำปลาเด็กไอ้เหี้ย เอ้าโอ้มันติดใจมาดี โอ้ยสะบัดเมาส์แม่งเลยสะบัดแรงไป อ๋อ เอ้าพิธีไม่ได้เกิดตรงนี้ เท่ากับตรงนี้ไม่ได้เป็นจุกเด็กอะเนี่ยสบายกูดิ มีคนฮิวมานั้นอะ
ฆ่าผีตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่
ค่าอยู่นี้ได้กินเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ะไอ้ฝัด รู้ว่ากูไม่ให้ค่า อ๋อ ไอ้ใคร ไอ้คิดว่ามึงนี่เป็นโรคอะไรกับหุ่นกูวะ เฮ้ยที่วันนี้มันก็เล่นยากอยู่แล้วอะมึงให้กูนี่ได้ไหม มานี่เลยฝัดมิว มึงทำอะไรหุ่นกู หุ่นกูซื้อมาแพงนะไอ้สัตว์ ยังอีกเชี่ยเตือนกูอีกอะ หุ่นกู เอากูตีผิดอีก ตีไงมึงเดินสวนกระแสทารากูเหรอไอ้สัตว์ มึงจุกบนตรงนี้จุกบนตรงนี้กูเซ็ตหุ่นน่ะเอาดิ อ้าวมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วช็อตนี้มึงพลาดแล้ว อ้าว
อย่าให้รู้นะว่าใครทำ
บอกเลยช็อตนี้มึงพลาดแล้ว ไอ้เหี้ยเดินเลย นี่ไงกูบอกแล้วช็อตนี้มึงพลาดแล้วไอ้สัตว์มึงพลาดแล้ว เฮ้ยใครผ่านหน้ากว่า แล้วทำไมหน้ามันหันไง อ้าวมึงยิงเหรอ พุ่งหมด แป๊บนึง อ้าว เดินมาเจอกันอีกอะ เฮ้ยใครอะไรหุ่นกูอีกอะ แรงมึงจะขยันเนาะ แรงมึงจะขยันกับหุ่นกูเนาะไอ้เหี้ย ไม่พักเลยสัตว์ ให้กูได้ใช้งานบ้างเหรอหุ่นกูเนี่ย ฮะ
ไอ้ผีกระจอก
เฮ้ยบาดผีกระจอกไอ้สัตว์มานี่ดิ ไปไหนแล้ววะข้างล่างเหรอ เอาข้างล่างกูเจอละ ไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่โอ้ย เซ็ตหุ่นแม่งมานี่
ไปไกลเลยนะ
โอ้โหแม่งตีหุ่นกูพังเลยนี่หว่าฝากกูลืมว่าตีทีเดียวมันแตก เราไม่มีไอเนี่ยดิเฮ้ยเอ้ย
จะฆ่าแก
โอ้โห โอ้ยบิงติดไม่เป็นไรกูเซ็ตใหม่ได้หุ่นกูมี unlimit ไปไหนวะ อ้าวอยู่นี่เหรอ ตีติดทุนไปเถอะไอ้สัตว์
ไปไกลเลยนะ
ไม่ไปกลัวอะไร นี่ไง มึงมานี่เลยไปไหน ฮะ ไอตัวแสบ <coughs> แม่งบิงหมดไอ้สัตว์ บิงมันก็โอ้ยบิงมันก็รีกูดาวนายจริงเว้ย <coughs> ไปไหนแล้ววะ นี่ไงไปก็เป็นอย่างเงี้ยกูก็ทำเซอร์หายแบบ เหมือนเป็นเรื่องปกติอ่ะเฮ้ยเหนื่อยใจกับตัวเอง มานี่ไอสัตว์ทวิชาติเหรอ กูไม่ได้เล่นนานกูว่าไงว่าเรา มึงอะไรกับบุญกูอีกแล้วอ่ะ มึงเช็ดสลัดเช็ดเลื่อยกูขอบคุณนะ เป็นคนมารยาทดีไปด้วยอ่ะ โอ้ตีตกวีก มึงก็ยังจะกลับมาสวดอีกเหรอ ฮะ มึงก็จะเอากี่แผ่นพิธีสตีให้นี่ได้เลยใช่ไหม ไม่รู้อ่ะกูเซ็ตไว้สู้โซนวิธีแม่งเลยป่ะ
เมื่อกี้ยังอยากดูกูรำอยู่เลย
นี่ไง เนี่ยดูกูลามไหมล่ะท้า ตายเหอะไอสัตว์ ตัวนี้เหลือพิธียี่พิธีน้อยยี่โซนโหดนะกูจะบอกให้ มันได้ปะตรงนี้เออเซ็ตได้จะได้วางเข้าพื้นที่เลยโดยตรง เดี๋ยวต้องมีคนมาพังหุ่นกูแน่เลยสภาพนี้ เฮ้ยอะไรอะไรอ้าว มีคนสวดเหรอครับ มานี่เลยสุดหล่อฮัฟฟู โอ้ยคิดจำอ้าวกระตันไม่ทัน มึงคิดว่าสเต็ป
ไหมล่ะมึง
มึงไม่มีมาใช่ไหมล่ะกูเห็นนะไอ้ผัด เอ้ยมึงนี่ก็นะมานี่เลยสัตว์ ไปไหนไอ้สัตว์มานี่ เอ้ยตรงนี้ปังอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย โอ้ my god นี่มันเป็นชาตินะกูรู้ นี่มันไม่มีไอ้นี่ไว้หุ่นไว้กันโดดเว้ยกูก็จะเซตใหม่ตรงนี้แหละไม่เป็นไร ถ้ามึงอยากจะพังนักมึงก็พังไปเพราะกูก็เซตใหม่ได้ดี ไอ้ที่อะไรอีกอะหุ่นกู
มาอีกดิไม่กลัวหรอก
มึงไม่กลัวไม่เป็นไรเพราะกูมีเซตหุ่น ออกไปดีฝัด โอ้โหแม่งไม่มีนี่แกแบบ โอ้เนี่ยไอ้ stamina มันรีนานอะ เสียเวลาที่บ้านเลย โอ้แม่งบีบไปโดนอีก ไอ้ใครอะไรหูดกูอีกอะ มึงจะเดินออกไปมึงก็เดินออกไปเฉยๆได้ปะ เสื้อคุณหนูจางเลยสัส เซตใหม่ก็ได้เฮีย ถ้าไม่เซตเครื่องใหม่อ่ะพิธีนี้มึงก็แทบไม่ได้สวดอ่ะกูบอกไว้ก่อน ไอ้เขี้ยหุ่นข้างล่างนี่กูไปไหนวะ อ๋อจำนวนหุ่นเท่าเอาจำนวนหุ่นเต็มมานี่หว่าอะไรอีกอะ โอ้แรงมึงขยันน้อยสัตว์ เอ้ย เอื้อนว้าน่ากลัวที่ผ่านเลยสัตว์ มานี่สัตว์สวดเพื่อนเหรอ กูลาไปสิด้วยเฮียกูเอาคุบเอ้ยเดี๋ยวโลกกูหมดไอ้สัตว์เดี๋ยวเพิ่ง กูโซนพี่เต็มพิกัดอ่ะถ้ามึงไม่ตั้งเครื่องใหม่มึงก็ไม่ได้ปั่นอ่ะกูบอกแค่เนี้ยไอ้เครื่องแค่นี้มึงโดนกูโซนแน่นอนอ่ะ เอามิมิว ใครอะไรกันเอ้ย หุ่นกูบอกว่าหุ่นกูซื้อมาแพงไอ้ที่นี่ก็ขยันต่อยกูจังเลยสัตว์ มึงอยากตายมากใช่ไหมฮะมานี่ดิ
เก่งมากก็
ห่วย มึงมานี่เอา น่าสงสารเขานะครับ ให้เขาเสียเวลาโดดเพิ่ม รูมันเยอะตัน โดดมาล่ะ โอ้ยกระตุกกระตุกเที่ยเนี่ย โอ้แม่ง แล้วพวกมึงชอบมาทุกเด็กเนี่ยเฮียกูเหนื่อยแล้วไปโซนพิธีกรดีกว่า อ้าวไม่มีคนมาปั่นโอเค หุ่นตรงนี้แม่งโกงว่ะเฮียพ่อพิธีง่ายสัตว์อ่ะ อ้าว มึงใครอ่ะไอสัตว์
โอ้ยพ่อเจ้าอีกแล้ว
อ้าวบีบคอโดยมิวมิวมิวบอกกูรับคอเฉยเลยเฮียเหรอวันอาทิตย์ โอ้แม่งยันเยอะจัดเลย โอ้ยคุยอะไร
ไม่ไหวกูจะให้ไม้จันทร์
โอ้โหไม้จันเลยเหรอไอ้เหี้ย มึงให้ไม่ไหวกูจะให้ไม้จัน เอ้ยไอ้ซับใครทำไอ้หุ่นกู ซื้อมาแพงไอ้เหี้ย จะสั่งจากจีนเลยนะเว้ยแพงที่หาย มึงไม่ได้สวดไปสุขไปสุขกับกูพูดแค่นี้ ถ้าคิดว่าจะได้สวดสบายๆมึงหวังผิดอะไรครับ แล้วก่อนมึงจะตั้งพิธีใหม่อ่ะ
ฉันรำสวยนะ
กูรำสวยนะไอ้ซอก มานี่กูรำสวยนะฟังคำพูดกูไว้กูรำสวย ตีปฏิบัติ <laughs> ตีไงคิดว่ามึงเฟียวปะล่ะ ปิงมันเล่นไม่ค่อยเป็นเว้ยมันเล่นเดือเว้ยเดือแบบเบื่อมากเลย นี่ไงเห็นไหม กูเอามึงตายดีกว่ามา กูอยากเห็นมึงลำมาลำให้กูดูหน่อยสิ ลำสวยไหมไม่สวย หักไปสักคอมึง ว้าดิ อ่ะขี้ยหลุดเลยฝัดอ้าว เฮ้ยคุณพี่มึงก็เกินไปไอสาระชุบไหวหน้าได้หน้าหมี มาโคไอสัตว์ โอ้ย โอ้ย มึงโดดดิมึงโดดดิไอสัตว์กูทำทุกอย่างมารอแล้วมันกับดักของกูไงล่ะ
ฆ่าผีตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ไม่รู้รู้ว่ามึงเหนื่อยจะตายอ่ะ รอเป็นจัน อ้าว มึงไม่รอยันเหรอไม่รอยันมึงก็ได้ยันหน้าละกันไอสัตว์เอ้า ตาย ไม่สวยไม่รอหน้าเหมือนตัวเหี้ย กูบอกแล้วถ้ามึงไม่เซ็ตพิธีใหม่เนี่ยมึงไม่ได้ปั่นหรอกกูพูดเลย พังด้วย โซนบอกแล้วลาตีโซนพิธีโหดจะตายห่า <coughs> ที่เหลือสองที่เหลือเครื่องสุดท้ายอ่ะติดพิธีแล้วอ่ะแม่งโอกาสได้ปั่นได้สวดอ่ะยาก เห็นนะ เอาเห็นสายเห็นไอ้นี่หรอยันนี่เราจะเห็น น่าจะชุบไปแหละ <coughs> คือถ้าไม่ฮิวอ่ะไม่มีมิวไม่ฮิวให้เพื่อนอ่ะอ้าวโอเคมันไม่ได้ฮิวละสบายกูแล้วอย่างงี้ คือถ้าใครมีมิวได้ทั้งสองคนจะต้องไปหายาเพิ่มเพื่อนละคน เอ้ากูพูดกลับมาทำไมเนี่ย มากูจะพูดเพิ่มไป มานี่มึงจะไปไหนมึงคิดว่ามึงฟรีเหรอบนนะบนนักหนาเหรอบนนักหนาเหรอครับ ไปวนที่บ้านมึงนุ่น ไอ้ซอส กูไปเซ็ตข้างล่างไว้ เอามึงจะวนตรงนี้เหรอ วนตรงนี้เข้าทางกูนะ พูดได้กูบ้าแล้วเชียวไม่เป็นไร
ปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้ว
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงเวอร์เซนเนี่ยฮะ เออถ้ามึงโมแต่รอเนี่ยมึงไม่ได้เล่นแน่ๆยันจะบอกยันนั้นน่ะ มาสัตว์ไปไหนกันแล้วพวกมึงอะมานี่ พร้อมกระทืบคน
ฉันรำสวยนะ
กูลำสวยเอ้ยทำไมนั่นเป็นไงมา <laughs> What the fuck อะ มึงจะไปไหนเอ้ยตีไม่โดนเหรอ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้แค่คนนี้เล่นไม่เป็นจริงๆนะน่าสงสารเขานะครับแต่ว่า มานี่ คนเล่นไม่เป็นแต่กูชอบ ไม่ได้ไม่ได้ไปเซ็ตตัวเซ็ตหุ่นฝัดด้วยเอ้ยแต่ตอนนี้มันไม่ได้เซ็ตหุ่นก็ได้กูวัดเพิ่มได้อยู่แล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีไอ้นี่แล้วอะ ไม่มีบิงอะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมัดเบิ้ลเหรอ มึงโอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งสวนกระแสกลับ ที่แก้ละตีง่ายเว้ยโอ้ยสวนกระแสทารานี่แหละมันจะแก้ได้ละตีอะ ไอตัวพวกนี้แพ้สวดอยู่แล้ว ทำมันเลยกูไว้มันตายซะให้หมดไอพวกเวน ติดเที่ยอะไรกัน เฮ้ยมันบิงไอ้ที่มันมีทะลุไม่ได้อะติดเดือดตลอดเลยเดือดมันมีทะลุได้ไงถ้าเป็นเดือดแล้วมึงตายห่าไปแล้วกูบอกตรง ดูที่ว่ามันจะตีผมหรือมันจะออก ดูแค่นี้แหละผมบอกกันนะแต่ฆ่าผมอะยากหน่อยนะ โอ้ยขนลุกไอ้สัส ขนลุกมากอะ มันหยุด เอื้อนได้ไหมอะ ขอบคุณ follow เดี๋ยวมันทำไมทวิตเพิ่งขึ้น follow วะ มันขึ้นบาทมิวไว้หรอเวลาเป็นคน follow อะระบบใหม่เหรอ กูลืมกูปิด alert ไปหรือไงวะทำไมกูไม่ได้ยินเสียง alert ตัวเองเลย ไม่มีคน follow จริง ไม่รู้ถ้ามีก็ขอบคุณนะกันนะครับ ระบบอาจจะเดือดๆและระบบไอ้พวก notification อะ มันไปไหนกันแล้ววะ มันไม่ดักรอกูกันตรงไหนหรือไง เฮ้ยอย่างหลอนจริงจริงหลอนจริงอะทุกคนไอ้เหี้ยขนลุกเลยกับตัวนี้ ไอ้เหี้ยกับ เฮ้ยฟังอะไรดีเก่งอะ เอ้า เครื่องมือได้ประตูนี้แบบพังแม่งเลยปัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหมัดมันเบิ้ล โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะตายห่าเพราะหมัดเบิ้ลมันนี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์ ไม่มีอีกเหรอ แม่งหมัดเบิ้ลรัวมากเลยยี่กระตุกเลยฝัดเมื่อไหร่เราจะแก้เรื่องหมัดเบิ้ลแล้วมันกระตุกวะแม่งกระตุกที่ไหน สายสิญ รอตันปะน่ะอ๋อแม่งกินยาไปแล้ว มันเปิดแดนปาร์ตี้ด้วยเหรอเอ้าอู้ตีเกียวสามตัว <laughs> อยากคุ้มอ่ะช็อตเมื่อกี้ มึกจะพาสายสิญต่อหน้ากับทากิกูไม่ได้ไหมไอ้ฝัด มันบ้าจะกิวไอ้สัตว์ โอ้มาปากแดนอีกไอ้เหี้ยราตรีมันไม่ได้เล่นนานฝีมือกูไปหมดละ ตายตายตายสภาพแบบนี้ที่ทุเรศตัวเองจริงๆกู ต้องวอร์มอีกเยอะเลยเหรอ แล้วมีทัวร์มีอะไรจะแข่งไหมเนี่ย แม่งเอ้ยไม่น่าไปโลแข่งเลยสัตว์ ฝีมือกูไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่แล้วตะคนหนึ่งอ่ะ แต่ว่าที่ทอตี triple เมื่อกี้คุ้มมะ เอ้ย นี่ไงขอบคุณ อาหาร จากได้เลือด มานี่เลย อ๋อสดชื่น ไม่ได้ช่วยยี่หรอกฝันเลือดแค่นี้ โดนหมัดเล่นไปสองชุดก็ตายแล้วมั้ง <laughs> อยู่ไหนอะอยู่บนเหรอ อ๋อ เฮ้ยมึงก็เกินไปไอ้สัตว์มึงก็เกินไปเอ้า เอ้าเคจะเป็นในรถนะคะแค่อยู่หลังกูอะไอ้เหี้ยออกประตูไปแล้ว <laughs> เคจะเป็นเล็กน้อยนะครับ คุณอาจจะไม่
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะแต่ที่คุณอาจจะได้ออกหรือคุณอาจจะได้ฆ่าผีคุณอาจจะไม่ได้ทำนะคะ <laughs> อ้าวกูชอบอ่ะกูชอบมันเป็นอะไรอย่างงี้จริงไอ้เหี้ย มึงจะพูดมาทำไมเนี่ยกูหลอนละตี
I'm the bad guy. Duh.